สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่นะคะ วันนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าหายไปหลายวันเลย เนื่องจากว่าติดภารกิจสำคัญนะคะ แต่วันนี้กลับมาแล้วค่ะ เพราะว่าหลังบ้านถล่มทลายเลยค่ะ มีหลายคนนะคะ เข้ามาสอบถามเยอะมากๆ ของถึงสินเชื่อนะคะ ของธนาคารออมสินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ หรืออีกตัวหนึ่งค่ะนั่นก็คือสินเชื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ว่ามีจริงๆเหรอ เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าให้ดูเลยอ่ะเข้าไปที่ Google นะคะ ไปหน้าเว็บไซต์ของธนาคารออมสินค่ะ www.gsb.or.th นะคะ นี่เข้ามาจะเจอหน้านี้นะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปที่สินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ กดมาก็จะเห็นมุมขวาบนนะคะ3ขีดนี่แหละค่ะ กดเข้าไปเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าลูกค้ารายย่อยและนโยบายรัฐนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดที่สินเชื่อนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ สินเชื่อที่น่าสนใจของรัฐนะคะ แล้วก็มี2ตัวอยู่ในนี้ด้วยที่แอดมินบอกนะคะ นั่นคือสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ มาตัวแรกก่อนเนาะสำหรับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ หลายๆคนถามว่าแอดมิน คือไม่มีบัตรเขาเรียกว่าอะไรไม่มีใบรับรองเป็นช่าง เพราะว่าช่างเนี่ยสามารถกู้ได้เนาะไม่มีใบ รับรองว่าเป็นช่างนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ใช้ประสบการณ์ค่ะ เช่น เรามีร้าน เรามีหน้าร้าน หรือว่าเรามี เขาเรียกว่าเอกสารหลักฐาน เช่น ซื้อมาขายไปอย่างที่แอดมินเคยบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าใบเสร็จรับเงิน หรือว่าใบเสร็จซื้อของนะคะ หรือจะมีรูปถ่ายมีที่ตั้งนะคะ แล้วก็สมมุติว่าไม่ได้จบช่าง แต่ว่าเป็นช่างมานานเกือบ5ปีหรือว่า10ปีก็จะมีป้ายหน้าบ้านถูกไหมเมื่อก่อนนะอันนี้ยกตัวอย่างนะ เช่น ช่างซ่อมแอร์หรืออะไรก็ตามเนี้ยค่ะ แล้วก็เรามีหน้าร้านมีทุกอย่างแบบนี้ก็เป็นหลักฐานในการกู้ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ยุ่งยากนะเพื่อนๆบอกว่ามันยุ่งยาก จะบอกว่าแอดมินเนี่ยผ่านการสินเชื่อทั้งซื้อบ้านทั้งปลูกบ้านทุกอย่างใช้เอกสารเป็นปึกๆก็ยอมมาแล้วนะคะ ใช้เวลาในการกู้ดำเนินการเป็นปี ก็ยอมมาแล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องมีขอบเขตแล้วก็มีจังหวะของมันนะเนาะว่ามันถึงคราวได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เราเต็มที่กับมันหรือยังไม่ใช่ว่าเห็นเอกสารเยอะวุ่นวายมากมายโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วฉันไม่อยากทำแล้ว แบบนี้มันก็นะการที่จะไปกู้ยืมเงินดอกเบี้ยถูกแล้วก็ถูกกฎหมายไม่ใช่หมวกกันน็อกไม่ใช่ดอกเบี้ยรายวันที่แสนโหดอ่ะมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงส่วนเครดิตบูโรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทั้ง2โครงการนี้เดี๋ยวแอดมินจะเข้าอีกหนึ่งโครงการให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาตอบว่าเครดิตบูโรมัน ตรวจหรือไม่ตรวจนะคะ อันนี้สอบถามมาแล้ว ต่อไปเรามาดูสินเชื่อที่2กันเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปตามที่แอดมินบอกนะคะ แล้วก็คลิกอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย จากนั้นก็คลิกลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ค่อยเตรียมเอกสารไปที่ธนาคารออมสินค่ะ มาถึงสินเชื่อตัวที่2นะคะ นั่นคือสินเชื่อตามนโยบายรัฐนะคะ อีกตัวหนึ่งคือสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าบัตรคนจนนั่นแหละ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะคะ หลายๆคนไม่เข้าใจคำว่าบสยนะคะ เป็นบรรษัทค่ะ เขาเรียกว่าบรรษัทนะคะอันนี้เขาก็จะเข้ามาในส่วนของในเรื่องของการที่เขาจะมาค้ำประกันเรานะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องหาคนค้ำหรือว่าหาสิ่งปลูกสร้างหรือว่า อสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามมาค้ำประกันนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ สามารถเข้าไปยื่นกู้ได้ แต่ต้องมีอาชีพด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่าไม่ได้มีอาชีพอะไรนะคะ เน้นย้ำไปที่อาชีพค่ะ แต่ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนแต่เพียงแค่จำเป็นสำคัญมากๆนะ แอดมินบอกก่อนนะว่า เราจะต้องมี รายการเดินบัญชีนั่นก็คือเงินฝากนะคะ เงินเข้าเงินออกในบัญชี เพราะว่ามันจะถือว่าเป็นเครดิตชั้นดีให้กับเราด้วย แล้วก็สร้างได้ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เพียงแค่เปิดบัญชีนะคะ ตอนนี้มีทุกธนาคารค่ะที่ให้เปิดบัญชีออนไลน์ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนก็จะอ้างว่าไม่เป็นในเรื่องของด้านเทคโนโลยี IT ต่างๆ ไม่เป็นนะ ก็ไปเปิดที่ธนาคารนั่นแหละ จากนั้นนะคะ เอาเงินฝากที่ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะ มีค่าธรรมเนียม 10 บาท เวลาไปก็เตรียมบัตรประชาชนไปนะ ในการฝากเงิน จากนั้นก็เตรียมเลขบัญชีไปด้วยเพื่อต้องไปกดให้พนักงานเขาอะนะคะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียม 10 บาท ที่สำคัญเลยนะคะ สำคัญเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าการเดินบัญชีเนี่ยมันสำคัญกับเรา ถ้าเกิดว่าเรามีรายการเดินบัญชีเดินเข้าเดินออกเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว ทุกๆธนาคารนะคะที่เซเว่นสามารถฝากถอนได้ยกเว้นธนาคารกรุงไทยธนาคารเดียวนะ ทั้งหมดทุกธนาคารได้หมดเลย ยกเว้นธนาคารกรุงไทยเท่านั้นที่ยังไม่สามารถฝากถอนได้ที่ 7-Eleven นะคะ เราก็จะได้เอาเงินเข้าประจำสัปดาห์หรือว่ารายวันเพื่อนๆก็กดถอนใช้ได้ปกติแหละ อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าง่ายที่สุดแล้ว เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ รูปถ่ายสำคัญค่ะ รูปถ่ายกิจการทั้งหมดนะคะ เอกสารจะเยอะหน่อยต้องค่อยๆทำความเข้าใจ แล้วก็โทรไปที่ 1115 นะคะ หรือว่าสอบถามธนาคารออมสินเองว่าพี่ต้องเตรียมอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 จดมาแล้วก็ทำตามที่เขาบอก บางทีเขามีให้ทำรายรับรายจ่ายก็ต้องทำแอดมินทำมาแล้ว รายรับรายจ่ายนะคะ เอามาทำว่าเดือนนี้สมมติเดือนธันวาคมปี 2564 วัน รายรับของเรามีทั้งหมดสมมุตินะคะ 60,000 บาท มีค่าใช้จ่ายในการซื้อของเพื่อที่เราจะค้าขายเนี่ยเป็นทุนอยู่ประมาณ 20,000 บาท จากนั้นนะคะที่เหลือเป็นกำไรอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆเนาะแต่ว่ามันจะต้องไปเอี่ยวกับ เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่ามันไปถูกต้องกับ หนังสือ กับ Book Bank เรานะคะ Statement มันก็จะยิ่งง่ายแต่ถ้ามันไม่ตรงกับ Book Bank เพราะว่าเราไม่ได้รับเงินแบบนั้นไม่ได้เอาเงินเข้าเอาเงินออกแบบนั้นก็ทำเป็นวันเลยค่ะวันนี้วันที่1ธันวาคม2500เท่านี้ ขายเท่านี้ ทุนเท่านี้กำไรเท่านี้วันที่2เท่านี้เท่านี้ค่ะรวบรวมมานะคะ6เดือนค่อยๆเขียนไปแบบนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะต้องบอกก่อนเลยสำหรับใครที่ถามว่าแล้วทั้ง2โครงการนี้ จำเป็นในเรื่องของเครดิตบูโรไหมเพราะบางรายไปยื่นแล้วก็ไม่ผ่านนะคะต้องบอกก่อนว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเครดิตบูโรทั้ง2ตัวนี้ดูเครดิตบูโรเป็นหลักแหละแต่ก็จะดูอีกว่าประวัติในเครดิตบูโรของคุณเป็นอย่างไรเช่นสมมุติว่าจ่ายช้าจ่าย late หรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ถือว่าเขาก็ยังอนุโลมให้นะแต่ถ้าเกิดเป็น NPL เลยเนี่ยติดเครดิตบูโรเป็น NPL แบบไม่จ่ายเลยค้างจ่าย 3-4 ปีแบบเนี้ยอันนี้ยากหน่อยเพราะเขาก็มองว่าถ้าเกิดให้ไปแล้วคุณก็ยังไม่มีวินัยในการผ่อนจ่ายแบบนี้อีกจะทำยังไงคุณก็ไม่จ่ายของเราอีกเพราะฉะนั้นค่อนข้างเสี่ยงแต่ถ้าเกิดใครที่เคยติดแล้วปิดเรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นเป็นสถานะปกติแล้วเนี่ยเขาก็ให้เลยเหมือนกันค่ะสมมติใครล่าช้าเลท30วัน60วันอันนี้ยังพอทำใจได้90วันก็ยังถือว่าอนุโลมนะเกินกว่านั้นนี่เป็น NPL นี่คือยากมากไม่ต้องไปขอกู้ใดๆทั้งสิ้นไม่ผ่านแน่นอนแอดมิน confirm แล้วการันตีนะคะ โอเคทั้งยังไงแล้วทั้งหมดนี้นะคะเพื่อนๆลองสอบถามไปที่เบอร์1115อีกทีหนึ่งของธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์เหมือนที่แอดมินบอกนี่แหละแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะหรือใคร มีคำถามนะคะอยากสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะตอบให้รวมไปถึงที่แฟนเพจของแอดมินด้วยนะชื่อเดียวกับช่องเลยนะคะ อย่างไรแล้วก็ถือว่า <laughs> ก็เอามาบอกกล่าวกันแล้วกันเพราะว่าเป็นคำถามที่เยอะมากเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมีสินเชื่อเพื่อประชาชนของธนาคารออมสินนี่แหละจะทำอย่างไรแล้วก็แอดมินเคยมีประสบการณ์ตรงด้วยส่วนตัวด้วยเดี๋ยวจะมาอธิบายแล้วก็จะมาสอนเป็นขั้นตอนให้ฟังก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแอดมินนะคะทั้งช่อง Channel บายการแล้วก็แฟนเพจด้วยฝากชีวิตติดทนายด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องนะคะแล้วก็แฟนเพจของชีวิตติดทนายด้วยนะคะรวมไปถึงโคตรรีวิวค่ะเดี๋ยวปีหน้าจะเอาเกี่ยวกับการเงินนี่แหละไปสอนในช่องโคตรรีวิวแบบละเอียดยิบเลยฝากติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น